รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The IDOL คนบันดาลใจกับเศรษฐกิจไทยสร้างสรรค์ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีคำว่าเศรษฐกิจไทยสร้างสรรค์พ่วงท้ายมาด้วย ถ้าอยากรู้คืนนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องราวหลังจากนี้ไปถึง 17 สัปดาห์นั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ล้วนๆเลยครับ เพราะว่าทางรายการเรามีโอกาสได้ร่วมกับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ซึ่งอยู่ภายใต้นโยบายของรัฐบาลที่บอกว่าเศรษฐกิจไทยสร้างสรรค์นะครับ เราจะนำเสนอ 17 บุคคลจาก 15 อุตสาหกรรมที่มีความคิดสร้างสรรค์ตามแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้คุณผู้ชมได้รู้จักพวกเขากันนะครับไอดอลคนแรกจากทั้ง 17 คนที่เราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูในวันนี้ เป็นบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการแฟชั่นอย่างมากเลยครับ เขาเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยหลาย ๆ คน เพราะว่าเขาสามารถสร้างรายได้กลับคืนสู่ประเทศไทยได้จำนวนมหาศาลครับ แบรนด์ที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเลยครับ เขาผู้นี้เป็นเจ้าของแบรนด์ที่ชื่อว่า greyhound ซึ่งไปโด่งดังอยู่ในต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศนะครับ และชาวต่างชาติหลายคนก็ยอมที่จะเสียสตังค์ให้กับผลิตภัณฑ์ของเขาผู้นี้ เราไปชมชีวิตที่น่าสนใจของเจ้าของแบรนด์คนนี้กันดีกว่าครับ คุณภาณุ อิงคะวัตเชิญครับ
สนับสนุนโดย Full LED Slim TV ครั้งแรกจาก LG Infinia
กรมทรัพย์สินทางปัญญา
การเริ่มต้นของการทำงานแบบนี้มันมักจะเกิดจากความรักหรือชอบในสิ่งที่เราทำ เรานุ่งเกงยีนเราใส่เสื้อยืดเราใส่เสื้อเชิ้ตเรียบๆเพราะฉะนั้นตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วเรารู้ว่าเราอยากได้อะไรเราชอบอะไร อยากเห็นคนใส่เสื้อผ้าเราแล้วดูดีหรือเขา enjoy กับการใส่เสื้อผ้าเรา
บุคคลที่นั่งอยู่ตรงหน้าผมณตอนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงเคยมีโอกาสที่จะได้ลองหยิบเสื้อผ้าในการดีไซน์ภายใต้แบรนด์ที่คุณภาณุเป็นคนก่อตั้งลองไปใช้กันดูแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณภาณุครับ
สวัสดีครับ
ย้อนไปในสมัยตอนเด็กๆ ก่อนที่จะไปเรียนประเทศอังกฤษชอบการแต่งตัวหรือยังครับ
ก็ชอบเหมือนกันชอบแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนแต่งตัวจัดมากอะไรเงี้ยสมัยก่อนนี่ถ้าเป็นคนแต่งตัวจัดเนี่ยชุดนักเรียนมันจะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนแต่งตัวหรือไม่แต่งตัว
ดูยังไงฮะ
กางเกงขาลีบพิเศษเสื้อตัวใหญ่มากถุงเท้าพับลงมาติดกับรองเท้า
อ่า
แต่ว่าพอโตขึ้นมานิดนึงก็เริ่มเข้าร้าน tailor
ร้านตัดเสื้อ
ตัดเสื้อก็เราก็จะเอาไปพร้อม magazine แล้วก็ไปถึงเราก็จะแบบดูผ้าที่เขามีอยู่ในร้านแล้วเราก็จะเลือกพยายามที่จะออกแบบเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ตอนนั้นมีความฝันว่าอยากที่จะทำอาชีพอะไรฮะ
ตั้งแต่เด็กๆเคยอยากเป็น architect เป็นสถาปนิก
เพราะ
เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยจะมีคุณอาซึ่งเขาเป็นสามีภรรยาแต่งงานกันเป็นสถาปนิกด้วยกันทั้งคู่แล้วบ้านเขาจะสวยมาก
ว่าอะไรครับ
เป็นสไตล์ฝรั่งมากเลยอะ Scandinavian style แล้วก็การออกแบบเครื่องใช้ไม้สอยสวยหมดไปที่ไรเรารู้สึกว่าชอบแล้วก็พยายามจะมาจัดบ้านอยู่ตลอดเวลาที่บ้านให้มันสวยเท่าบ้านเขาตลอด แต่ว่าบังเอิญเรื่องเลขกับวิทยาศาสตร์นี่แย่มากก็เลยไม่สามารถจะสอบเข้าสถาป
ศิลปะเต็มไหมฮะ
ศิลปะได้ดีครับ
สมัยตอนที่คุณภาณุอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับแฟชั่นในสมัยนั้นคุณภาณุชอบแต่งแบบไหนครับ
สมัยนั้นก็ต้องเป็นยุคประมาณ 70 ปลายๆก็ฮิปปี้ไงครับสมัยนั้นผมจะอยู่กลุ่ม
70
mod ก็จะเป็นคนแต่งตัวเรียบร้อยไม่ได้แต่งตัวเป็นผมยาวแหมใส่เสื้อแขกอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นสไตล์นั้นพวกฮิปปี้จริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ที่สมัยตอนอังกฤษเนี่ยชอบเดินตลาดเก่ามากซึ่งก็จะมีเสื้อผ้าวินเทจซึ่งจะมีกางเกงยีนมีเสื้อแจ็คเก็ตมี
ย้อนยุคหน่อย
ชุดเสื้อทหารอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะมากเพราะว่าเป็นที่ที่ไปหาแรงบันดาลใจได้ดีที่สุดเลย
ไปสร้างแรงบันดาลใจ จบที่อังกฤษจบสาขาอะไรครับ
จบ graphic design
แล้วจบมาเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยมีคนเรียน graphic design เยอะไหมครับในเมืองไทย
ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนั้นเอาเข้าจริงๆ commercial art หรือว่าโฆษณากับบูมมากกว่าในช่วงที่ผมกลับมาใหม่ๆนะเข้ามาถึงก็เลยกลับมาว่าผันตัวเองมาก็เริ่มจากตำแหน่งเป็น
ครับ
art director
ทำอยู่กี่ปีครับในวงการโฆษณา
ก็อยู่ที่เรียวเนตซึ่งเป็นบริษัทเดียวเลย
ครับ
25 ปี
25ปี
ครับจริงๆเป็นอาชีพที่ดูดเอาพลังงานของเราไปเยอะมากเพราะว่าคนทำโฆษณาจะรู้ว่าอยู่กันจนเที่ยงคืนบางทีข้ามคืนข้ามวันไปต่างจังหวัดอยู่กันไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทำงานหนักขนาดนั้นแล้วมันเอาเวลาที่ไหนมาสร้างแรงบันดาลใจฮะ
ไอเดียมันอยู่ในหัวเราตลอดเวลาผมว่านะโดยเฉพาะถ้าเราได้โจทย์มาอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราก็ครุ่นคิดกับมันบางทีขับรถซึ่งสำหรับผมเนี่ยการขับรถเป็นการ relax และทำให้
จริงเหรอฮะรถติดๆเนี่ยนะครับ
เป็นโอกาสที่เราจะได้อยู่กับตัวเราเองแล้วเราก็ได้คิด
ครับ
บางทีขับรถไปต่างจังหวัดก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มันมีอะไรผ่านเข้ามาในหัวเราเราเห็นโน่นนี่นั่นแล้วเราก็ได้มีเวลาสะท้อนความคิดของเรา อยู่ในช่วงเวลานั้นเยอะ แล้วในขณะนั้นเมืองไทยต้องถือว่ายังไม่ค่อยมีเสื้อผ้าที่เราชอบที่จะใส่เราก็ต้องไปสืบเสาะหาจนกระทั่งเราไปเจอโรงงานทอผ้าปูที่นอนแล้วเราก็ไปคุยกับเขาว่าเราอยากจะเอาผ้าปูที่นอนเนี่ยมาใช้เป็นผ้าตัดเสื้อ
เออ เออ